เยี่ยมผู้ป่วยหนักหรือใกล้ตาย เรื่องของคนป่วย ถ้าท่านจะไปเยี่ยมคนป่วย คนคนนั้นต้องคุ้นกับท่านมาก ส่วนใหญ่พอไปถึง ท่านก็จะนำหลับตาทำสมาธิกันเลย ก็ยืนกันตรงปลายเตียงนั่นแหละ แต่บางทีถ้าเขาเตรียมเก้าอี้ไว้ให้ ท่านก็นั่งเก้าอี้ แล้วท่านก็พูดให้ผู้ป่วยนึกถึงบุญที่ได้เคยทำ ทบทวนบุญให้กับเขา เพราะท่านจะรู้ว่าคนที่ท่านไปเยี่ยม เขาทำอะไรมาบ้าง ท่านก็จะให้นึกถึงสิ่งที่เขาได้ทำ ท่านก็จะพูดอยู่อย่างนั้น ที่เห็นชัดที่สุดคือคราวที่ท่านไปเยี่ยมหลวงพี่ศีลวันโน หลวงพ่อท่านไปยืนอยู่สามชั่วโมงกว่า ยืนอยู่ข้างๆเตียง จับมือหลวงพี่ท่านไว้อย่างนั้น เพราะถ้านั่งมันจะไม่ถนัด ท่านยืนจับมือแล้วก็ทำสมาธิกัน นึกถึงบุญนะ เคยทำบุญอะไรมาบ้าง นึกถึงสมัยเราสร้างวัดมาด้วยกัน หลวงพ่อยืนพูดอยู่จนหลวงพี่ท่านมีอาการสงบ คือทีแรกมีอาการไอ มีอาการหลายอย่าง ทำทีว่าจะมรณภาพแล้ว แต่หลวงพ่อท่านพูดจนหลวงพี่ท่านนิ่ง แล้วท่านก็บอกให้หลวงพี่ท่านดิ่งเข้ากลางไปนะ กลางของกลาง กลางของกลาง เรื่อยไป โดยวิธีนำของท่านก็จะใช้คำนี้ตลอด ดิ่งเข้ากลางของกลาง กลางของกลางไป นึกถึงบุญที่เราได้ทำมา ได้สร้างวัดมา จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ ท่านก็จะไล่มาเรื่อย ท่านหลับตาไม่ได้ลืมตาพูด มือก็ยังจับกันอยู่ตลอด ยืนหลับตาอยู่อย่างนั้น แล้วท่านก็พูดไปเรื่อยๆ วันนั้นหลวงพี่ก็อยู่ด้วย หลวงพี่ก็นั่งหลับตาอยู่ข้างหลัง แต่หลวงพ่อท่านไม่ยอมนั่ง ท่านยืนจับมืออยู่สามชั่วโมง นี้คือกรณีผู้ป่วยใกล้เสียชีวิต อีกกรณีหนึ่ง ตอนไปเยี่ยมหลวงพ่อรูปหนึ่ง ที่ท่านช่วยเหลือและสนับสนุนงานของวัดเรา ท่านบอกว่าถึงเวลาเราเดือดร้อน หลวงพ่อจากวัดนี้ท่านก็มาช่วยเราเต็มที่ ตอนนี้ท่านไม่สบาย เราก็ต้องไปเยี่ยม หลวงพ่อรูปนี้ท่านป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ต้องตัดขา แล้วตอนนั้นลูกศิษย์โทรมาบอกว่าจะมรณภาพแล้ว ท่านก็รีบเดินทางไปเยี่ยม พอไปถึงก็เห็นว่าเท้าท่านเน่า เพราะท่านเป็นเบาหวาน หลวงพ่อก็พูดว่า หลวงพ่อนึกถึงบุญไว้นะ หลวงพ่อนึกถึงที่เราบวชมา บุญที่เราบวชมานั้นเยอะนะ หลวงพ่อได้เลี้ยงเณร เลี้ยงคนมามากมาย หลวงพ่อนึกถึงบุญไว้เยอะๆ ทำใจไปอย่างนี้นะ นึกถึงบุญไป จะกำหนดพุทโธ หรืออะไรที่หลวงพ่อคุ้น หลวงพ่อกำหนดไปเลยนะ จากนั้นท่านก็บอกให้หลวงพ่อรูปนั้น ลืมเรื่องภาระรับผิดชอบที่วัด ให้วางภาระทั้งหมด ทิ้งไปก่อน เพื่อไม่ต้องการให้ท่านมีห่วงกังวล เพราะที่วัดมีคนช่วยดูแลให้แล้ว ให้ตัวหลวงพ่อนึกถึงบุญเก่าๆ นึกถึงบุญที่ท่านได้ทำ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อรูปนั้นก็พากันนั่งร้องไห้อยู่ในห้อง หลวงพ่อเราท่านไล่ออกจากห้องหมด บอกว่ามาร้องไห้ทำไมตรงนี้ ออกไปข้างนอกไป ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาร้องไห้ แล้วหลวงพ่อก็นำทำสมาธิต่อไป พอพูดไปได้ครึ่งชั่วโมง ท่านพูดจนหลวงพ่อรูปนั้นน้ำตาไหล หลวงพ่อรูปนั้นท่านบอก โอ้ หลวงพ่อ มันหายปวดนะ ไอ้ที่ว่าจะเป็นจะตาย ที่อาเจียนมาเป็นเลือด หรือถ่ายเป็นเลือด ลืมไปเลย พอหลวงพ่อรูปนั้นรู้สึกดีแล้ว หลวงพ่อของเราก็กลับ พอออกมาท่านก็พูดสอนพวกหลวงพี่ว่า เอ็งดูไว้นะ คนเรา ถ้าไม่รู้จักทำสมาธิ จะเป็นอย่างนี้ ทำบุญมาตั้งเยอะ สร้างวัดสร้างอะไรมาตั้งเยอะ พอถึงเวลาตัวเองเดือดร้อน ช่วยอะไรตัวเองไม่ได้เลย เพราะว่าไม่ค่อยได้ฝึกสมาธิ มัวแต่กังวล ห่วงนั่นห่วงนี่ไปหมดเลย และยังไม่ได้สอนให้ลูกศิษย์ลูกหานั่งสมาธิด้วย ถึงมีเหตุการณ์ที่ลูกศิษย์ฟูมฟายโวยวายขึ้นมา ตามที่ได้เห็นนั่นแหละ ทุกครั้งที่ไปเยี่ยมคนป่วย โดยสรุปก็คือ ให้คนคนนั้นไม่ว่าจะป่วยหรือใกล้จะตาย นึกถึงบุญที่ตัวเองได้ทำ แล้วท่านก็จะนำนั่งสมาธิทุกครั้งไป